ยกมือไหวพระกราบนมัสการยังตนศีลธรรมสมณะตุเจ้า ว่าท่านพระครูที่เป็นกันเป็นเก้าสัทธาแก่เท่าถ่อมมาโดยลุน พระครูสุจินธรรมนิวิทท่านสนับสนุนท่านเป็นตนบุญของพี่น้องเจ้าบ้านมาปั่นรางวัลจ้างซอจ้างจอย เพิ่นเขียนใบรายการนี้เป็นประวัติเรื่องราวของวัดตรงแรงนี้หนอยืนฮือจังซออ่านกันสักหน่อย ว่าท่านพระครูเมตตาน้องน้อยปั่นมาหลายร้อยปั่นมาหลายปัน ที่ท่านเขียนจดหมายเป็นใบรายการ เพื่อจังซอหมอลำอ่านเส้นอ่านการเป็นประวัติอารามชื่อว่าวัดต้งแรง
บัดท่านพระครูได้เอามาปั่นมีน้ำใจดังเนื้อจังซอตากบาน ซอเล่าป่าวัดวัดวังทานจันมาช่วยกันสร้างในการในงาน โชคชัยบัวผินเล่าประวัติการที่เป็นตำนานเป็นมาจะอีแม่เมยท่านี้กักมานัก
พระครูสุจินธรรมนิวิทท่านได้ออกหัวคิดเขียนใบรายการ อันนี้เป็นตำนานวัดตรงแรงแก้วกวาง ยามเมื่อเดิมอ่อนแต่ก่อนอย่างนั้นก่อนที่จะตั้งเป็นวัดวางอาราม ท่านได้เขียนประวัติตามเหตุตามการเป็นตำนานโบราณว่าอีมือสันวันดีเฮาจะได้ว่าไว้ เดิมอ่อนก่อนเก้าผ่านมาสามร้อยปี ประวัติหากมีรายการเปิ้นอ้าง ได้มีลาดสะดอนปีน้องเจ้าบ้านอพยพมาตั้งอยู่ที่หิมน้ำยม ว่าผ่านมาแล้วสามร้อยกว่าปีประวัติหากมี รายการเขียนได้บัวผินโชคชัยว่าไปตามนาม
ประวัติวัดวาสามร้อยกว่าปีแม่เมยท่านี้ปออวดปออาม ที่เป็นตำนานนอนายปีกันท่านเจ้าบ้านพร้อมราษฎร บ่ละเทงไว้ ใดมัวมองว่าใจนายมอนจากมานังแก่บัวลอยบัวแหลบัวนี่แค่แม่นะ
สามร้อยกว่าปีพี่น้องเจ้าบ้านอพยพมาตั้งหิมฝั่งนี้นา มูลสัตทางย้ายกันมาตั้ง เป็นตีเหมาะตีดีอยู่หิมฝั่งน้ำอพยพหมู่บ้านเหล่าลาดสะดอน มาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ตอนเหนือ เจ้าสะบันงาเครือตอนเหนือของหมู่บ้านตามแต่ตำนานว่ามาอย่างนี้ แต่ก่อนนั้นหนอบ่ใจบ้านตรงแรงเขาบ่ใจอู้แกงอย่าบอกกันหลายหลาย ว่านายเฮยนายหลายการว่าใด แต่ก่อนนั่นหนอจื่อว่าบ้านหมอนไม้ น้องโชคชัยอย่าว่าไปเป็นกรรม จื่อว่าบ้านหมอนไม้แต่ก่อนนี้หนอจังจ้อยจังซออย่างอ่านเส้นอ่านการประวัติเหตุการณ์เมื่อเดิมอ่อนก่อนเก่า
ลาสดรป่าบ้านมอนไม้ปอเท่ามีไงได้เล่าได้ขานเป็นตำนานมีมาเก่าเงา ตำลาสาดอนคนแก่คนเฒ่าพ่อเจ้าแม่แก้วเล่าขานมานาน อืม เอาไว้เฮือลูกเอาไว้เฮือหลานเอาไว้สืบสานเป็นตำนานไปมา มานั่งจ่าด้วยนายพี่หน่อย
เปิ่นอบพักยบเจ็ดหลุนป้อหลุนแม่กำนั่นเปิ่นกะแพ้มีลูกมีหลาน เปิ่นสร้างลักสร้างฐานหิมน้ำยมแก้วกวาง ว่าจากทิศเหนือนี่ก็ยังของบ้านก็ได้แพร่ขยายลงตั้งใจแหมกำ เพราะว่าลาดสักดอนเปิ่นก่อนนักก็หลายตึงหญิงตึงใจเต็มจ้องเต็มบ้านสร้างถิ่นสร้างฐานกันที่บ้านหมอนไม้ ขยายหมู่บ้านลงมาตั้งทิศใต้หมู่บ้านก็ใหญ่จากใต้ถึงเหนือ เจ้าสะบันงาเครือเปิ้นแปลงหมู่บ้าน เหล่าลาดนาสดรเปิ้นกะมีลายลำปากันแปลงบ้านแปลงให้ทำนา มาแปลงตี้ให้ตี้สวนทำกินบกให้บกดินให้นาตากาก็ใหญ่ขึ้นมาหมู่บ้านตอนนั้น
บ่เท่าแม่ไงจวนเอาลูกเอาหลานที่เป็นตำนานมาอยู่หมู่บ้าน ป่าบ้านหมอนไม้โอ้ยนอทันจันได้มาอยู่มาสร้างตามราษฎร ว่ามาย้ายถิ่นมาที่ยะทำกินถึงใจถึงยิงถึงแก่ถึงเท่ามาญะทำมาหัวตัวเจ้าพี่น้อง
สมัยแต่ก่อนยังให้ทำสวนเปิ่นได้จักได้จวนปีน้องเจ้าบ้าน ปากันตั้งถิ่นฐานตัดติหิมฝั่งน้ำมาแป่งบ้านแล้วมาแป่งจอง ป่อแม่ปีน้องเปิ่นบ่ละเฮือหมองเป็นลาดสะดอนตำบลหมู่บ้านสร้างถิ่นสร้างฐานกันติยังแห่งนี้ ตั้งทิศตะวันตกออกไปห้าร้อยเมตรสังกาสังเกตก็มีก้อนมาพา กะดูใหญ่แต่นางเขาบาดใจอู้แกง พอไปพอมาก็มันนกอีแรงก็มันมาอาปีกมาหินนอนาย มาหินก้อนหนึ่งก็ตึงใหญ่แต่นางปีน้องเอาอาก็มาหันอยู่หันก็เป็นตำนานเต้าหอดมาเดี๋ยวนี้ มาหินก้อนนั้นเหมือนหนึ่งนกอีแรงเขาบาดใจอู้แกงแต่เก้านั่นนา เปิ่นเลยห้องกันมาเดิมอ่อนเก้าเงา บ่ได้ไว้ได้สางบ่ได้มองมนเศร้ายังมาหินก้อนนั่นตามในตำนาน เป็นมาผาศักดิ์สิทธิ์ที่ได้ไว้ได้สา เปิ้นมีจิตศรัทธาเนื้อปีน้องเจ้าบ้านตามแต่ตำนานเปิ้นว่ามาอย่างนี้
เป็นมาหินมาผ่าอยู่บนภูเขาไปเนี้ยทำเมานอหน่อยท่านเจ้า ทำให้ทำสวนทำนาเกาะเต่ามาหินสามเศร้าเจ้าอย่ามาบรรยาย ศรัทธาพี่น้องปากันมาหลายยะกันนั้นได้ทำรังไว้หันทำการทำงานนอเจ้าพี่น้อง
กำนันในปีสองสองสองเจ็ดอายังมางนิดเนี่ยเป็นนักเป็นนาเปิ่นมีจิตศรัทธาแป่งอารามนี้ขึ้น สองพันสองร้อยสาวเจ็ดก้อยแปลงใจจืนได้แปลงวัดขึ้นสำนักสงฆ์แหมกำ ว่าเป็นที่แรกคือสำนักสงฆ์ภายในตำบลตงแล่งแก้วกวางเป็นวัดวางอารามแต่เดิมแต่เก่า สองพันสองร้อยยังสาวเจ็ดมันอายังมางเน็ตอันนี้เป็นปีพศ เจ้าบ้านนี้หนอช่วยกันก่อตั้ง เป็นสำนักสงฆ์ยังสมัยตอนนั้นประจำตำบลแห่งนี้นอนาย เปิ้นใส่จื้อใส่น้ำตามที่ตั้งใจ ว่านายเฮยนายวัดตุงแรงว่าอีเลยเป็นชื่อน้ำมีตั้งแต่ตอนนั้น
เป็นมาหินมาผาเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ท่านได้เนรมิตเป็นสำนักสงฆ์ว่าไปตกลงโดยทางตัวเจ้า จะมานั่งจ่าเจ้าอย่ามานั่งเราเป็นของมาเก่าแล้วนอโบราณ ได้จวนเอาลูกได้จวนเอาหลานสร้างวัดวังอารามไปยังไว้งันอย่าแปลกใจงามตัวกันแต่แล้ว
เปิ้นกะตั้งชื่อวัดเหมือนก้อนมะหินฟังเตอะบัวผินแม่เข้าศูนย์แปง เปิ้นกะใส่ชื่อวัดว่าวัดทุ่งแรงในสมัยมาเด มอ่อนก่อนมา ผ่านมาหลายปีแต่ตักนักหนา มันกะเพี้ยนมาเป็นตุ่งแรงว่าอี รายการมีว่าไปเป็นจัน ว่าจากรอเรือตีเป็นนกอีแล่งบาดใจอู้แกงมันกะเพี้ยนมาหลายตึงยิงตึงใจ ปล่อยเข้าศูนย์แปง มาเดียวเลยจื่อว่าวัดทุ่งแรงเขาบาดใจอู้แกงมาฟักย่อยซอยยำ ครูบาทะนั้นใจแต่ตักนักนำ เปิ่นได้ใส่จื่อน้ำวัดตุงแรงแต่ต้นจังซอสองคนอย่าว่าไปแต่แต่
เจ้าวัดทงเล่งเจ้าอย่าโอฮือสมอยู่ที่ข้างน้ำยมเย็นดีบ่หน่อย ขยับขยายเข้าไปสาดหน่อยแม่กี่ดอกซอยมีหลายบ้านหลายกอก เป็นคนมีเขาเป็นคนมีของมีเงินมีทองสร้างวัดวาไว้นี่มีสง่าราศีแต่นอท่านไทย
ว่าทัดต่อมาสองสี่หกห้ามีเจ้าอาธิการชื่อว่าบุญปั่นท่านพระคุณเจ้า ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสตอนนั้นนอเจ้าได้ทำพิธีผูกพัทธสีมา เป็นวัดวางอารามถูกต้องตามกฎหมาย นายเหยนายพี่น้องเจ้าบ้านเลยเป็นนักเป็นทานเต้าฮอดมาเดี๋ยวนี้ สมัยนั้นหนอเจ้าอาธิการชื่อว่าบุญปั่นท่านพระคุณเจ้า ได้ตั้งวัดตั้งวางมีสีมาแล้วเล่าเป็นวัดแห่งแรกประจำตำบล ที่วัดตรงแรงแม่ซอยคองหงวัดประจำตำบลเมืองลองกูอ่อนในเมืองลองเปิ้นกะเก่าแต่แต่
เจ้าอาวาสตนแรกเกี่ยวว่าพระลงปันนบนท่านตันสั่งวัดว่าขวกแก้ว ตามป่าจุบั นะเล่าขานไว้แล้ววัดกว้างเก่งเอาถุงเล่งกาหนอก เจ้าอาวาสตนแรกแต่ตักนักหนอกำจงไอ้กำสอนยารอพอยำเป็นตนศีลธรรมนอเจ้าพี่น้อง
ลำดับลำดังอดีตเจ้าอาวาสเมื่อนางขนาดที่เปิ้นได้หักษาเป็นเจ้าวัดเจ้าวาวัดตรงแรงนองเจ้า ครูบางทะนั้นใจนี่เป็นตนแรกเก้าปีจะบอกน้องเนาจังซอแม่ยิง วันนี้น้องโชคชัยกับอีน้องบัวผิน เขาเป็นศิลปินจะว่าไปเป็นคอลำดับกำซอไปเป็นจันเป็นจัน ครูบางทักนั้นใจนี่เป็นตนที่หนึ่งเขายังมาสาบซึ่งอย่าละลึกกึดหา เป็นพระสงฆ์ครูบาแต่เดิมเก้าเงา ครูบาทะนันใจท่านเป็นตนแรกเก้าป่อเจ้าแม่เจ้าถึงบ่อสวะตุมลา เป็นเจ้าว่าเจ้าวัดได้อวบฟักหักสาในวัดในว่าบ้านเฮาใจใจครูบาทะนันใจท่านเป็นตนแรกเก่า
ครูบาท่านนั้นใจเป็นมาตนก็เงาท่านตัวจังโอว่าได้แผ่พายคลองพระไตรอยู่วัดว่าควงเกี่ยว ลำดับลำดากันไปแต่แล้วเฮือใสผ่องเพียวดังเกี้ยวสามดวง ครูบาท่านนั้นใจเป็นตนใหญ่ตนหลวงสีขายมปุงงังยาสาน้อมไว้คุณพระรัตนาตังไหลมาช่วยคำ
ลำดับเรียงมาครูบาตนสองสัญญารับรองอย่าใครไปเตือนน้อย เจอครูบาปินใจเนอบัวผินกูห้อยจังซอจังจ้อยอย่าลำดับลำดา ครูบาปินใจนี่เป็นตนตีสองมาหับมาห้องบุญตานบ้านนี้เมื่อสันวันดีอยากความตนหยาดน้ำสองปันสองร้อยอันว่าหกสิบเก้าครูบางตันเจ้าตังอกตั งใจ ครูบาปินใจเคยประจำอยู่นี่ ถึงสองสามศูนย์แปดเนื้อเจ้าน้องเจ้าปีสมัยตอนนี้หลายปีแล้วนาย ว่าตนตีสามแต่ตักนักลายนายเหยนายพี่จะบอกกูท่องเปิ้นเจอครูบาตองเดิมอ่อนก่อนเก่า
ครูบาเป็นใจที่เป็นตนสองอยู่อำเภอลองกาทานตัวเจ้า กันว่าตนสามไปยังแต่เจ้าครูบาท่านเจ้าชื่อครูบาตอก บ่ละทิ้งไว้เหือได้มัวมองเจ้าอำเภอลองขอสังนอมไว้ท่านของพระตังไงเมื่อนานให้ลำ
ลังเตืองานบ่ถูกตัวหนังสือมันน้อยกันน้องหันแบ่งร้อยน้องกระตึงอ่านหัน ว่าตนตีสามคูบาตองนอเจ้า สองสามศูนย์แปดพอสองนั้นเล่าถึงสองสามสี่สองกะลายปีพอดี ว่าตนตีสี่ถึงบ่ละหายศูนย์ชื่อว่าครูบาชุมสมณะตุเจ้ารักษาพองเอาอยู่ที่วัดตรงแรง
ว่าโดนที่สี่บ่ใจหายสูญบ่คูบาชูมาโดนทั้งอันตัวเจ้า ได้มาแผ่มาผายไปยังแต่เราท่านตัวเจ้าอันนี้เป็นโตนบุญ ว่ายอดผักละเปิงใส่แกงมานูนที่เป็นโตนบุญนากาทั้งอันตัวเจ้าพระธานาแม่ตัวเจ้าญาตินาม
ปอเลี้ยงยังจ้าเปิ้นใส่เสื้อขาวเอามาปั่นเฮืองเฮาว่าลายร้อยบาททวน หอมบัวละเลิงมาเปิงมันนำตวนมันอะหยังมามวนบ้านตรงแหลงมีงาน ปอเลี้ยงมายืนปอเลี้ยงมาปั่นเนื้อถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเนื้อเจ้าเงินเต็มกระเป๋าจนออกเนาโซโห
ปอเลี้ยงยังเจอคนที่ใส่แว่นตาที่กะโลนามาปันยืนให้ ปันเหือบัวผินไว้กินไว้ใจเป็นป้อเลี้ยงใหญ่เป็นคงมีเงิน ปะไปตั้งใดมีแต่คนสรรเสริญเป็นคนมีเงินที่มากะใดขอบคุณน้ำใจนอเจ้าพ่อเลี้ยง
เงินคำหางได้ว่าน้ำใจหางยากปอเลี้ยงมังฝากมาเป็นขวัญดง เปิ้นกะมังทำบุญกับจังสองน้องเนา ว่าป้อเลี้ยงเหยไปฟังแก่ฟังเท่าเขียวเก้าอย่าไปเว้าหัวเขาอย่าไปคอน มาปั่นเอารางวัลเนื้อป่อดวงไก่สอนจังซอปั่นปอนเนื้อป่อเลี้ยงเปิ่นได้สุขหวานหวานใจนอเจ้าป่อเลี้ยง ลำดับลำดากันไปติ๊กติ๊กมันบ่ใจจะอีดเหมือนเฮายะการ ตั้งตนศีลธรรมเลี้ยงมาตนห้า จื่อว่าครูบาวงเน่อบัวผินน้องลาที่เปิ่นได้หักษาวัดวาอาราม ว่าครูบาวงนี่เป็นตนตีห้าปีจะบอกน้องลาอีน้องบัวผินเปิ่นคงได้ยินอยู่สวรรค์จันห้องจะได้มาคุ้มครองเอาอาปีน้อง
ว่าครูบาวงอันที่เป็นตนนาว่าตัวน้องลาไล่น้องบัวผินกันว่าได้ยินเสียงสอน้องเนา ลงมาปกปักรักษาแต่เจ้าอย่าสาน้องเก่ายังครูบาวง ไปอยู่ทุกห้องไปอยู่ทุกหนขอสายืนยงหาคุ้มวงทันขาอย่าไปขำไปกังตั้งใดแต่แล้ว
ว่าตนตีหกหวังเลื่อมหวังใส่จือว่าครูบาใจปีจะบอกน้องเนา ครูบาใจลังกาตนตีเจ็ดนั้นเล่ารักษาพ่อเฝ้าวัดวาอาราม ว่าตนตีแปดพระอธิการจือว่าบุญปันอุทังนอเจ้า วัดของเฮาเป็นวัดมาเดี๋ยวนี้ พระอธิการจือว่ บุญปัน ฉายาอุทังท่านพระคุณเจ้า ผูกมหินสีมายังสมัยนั้นเล่าถูกต้องตามกฎหมายบ้านหมายเมือง เลยเป็นวัดตรงแรงเฮาได้ไว้ได้สาอันนี้แล้วนาเป็นจริงแม่นมันอธิการบุญปันท่านเป็นคนเริ่มเก่า
พระอธิการบุญปันเริ่มเก้าเป็นตัวจังโอเตตักหนักหนาพระมหินสีมาสีลาแผ่นเกี่ยว เป็นวัดเป็นวาถูกต้องแต่เหลียวของใส่ผ่องเพลวดังแก้วสามดวง ว่าวัดทุ่งเล้งกินใหญ่ต้านหลวงสิกายมปวงขอสาน้อมไว้อย่าอุทิศไปหาเจ้าท่านไทย
ว่าตนตีแปดเลี้ยงมาตนเก้าพระอธิการเจ้าบอดลบลายหายสูญพระอธิการชุมว่าแต่เก้าแต่เงา ตั้งแต่ยังปีสองสี่หกเก้าถึงสองสี่เจ็ดเจ็ดเคยประจำอาราม ว่าตนตีสิบว่าแต่ตักนักนำเป็นตนศีลธรรมพระมูลติบแก้วนาบุญมาแผ่วมาเดิมอ่อนก่อนนั้น ตนตีสิบเอ็ดคนกสันละเสริญพระอธิการเชิญกันทะคำนอเจ้า ตนตีสิบสองจือพระอธิการตกไปนั้นเล่าอธิการต้อยอันว่ากุสาโล พระอธิการต้อยอันว่ากุสาโลแต่ตักนักนำพระอธิการปิจะบอกกู้ทองเป็นตนที่สิบสองอยู่วัดตรงแรง
พระอธิการตรงไอจิตใจได้ตานวัดบางอารามทุ่งเล้งแขวนไก่ พระอธิการสร้างวัดวาเอาไว้ตนน้อยตนใหญ่อันนี้เป็นตนบุญ ได้กินตานไว้บรบลายหายสูญเป็นตนบุ นสร้างวัดวากวางแก้วนาบุญไปแผ่วแล้วเจ้าท่านเต่า
ตนที่สิบสามพระภิกษุยอดปออกแม่งอกกำลังว่าตันหัน เปิ่นหักสางอารามนี่ยังเก้าเงา ปะภากะโลชายาท่านเจ้าปีสองห้าศูนย์สี่บปอเมินเต่าใด ถ้าว่าภัยตันหันก็อายุห้าสิบปลายนายเหยนายไข่ไปเสียงเสียงที่เปิ้นห่มผ้าเหลี่ยงอยู่วัดวางแห่งนี้ ตนที่สิบสี่เจ้าอธิการลอยทิติวิโลแต่ตักดีลี เป็นตนปางละมีปีสองห้าศูนย์เก้า